ครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล OFFICIAL ครับตอนนี้ห้องกลับมาแล้ว แล้วสิฮอดโดมแล้วครับพี่น้อง บอกว่ากันสิเมื่อเลยเพราะมันกินเลย ตอนนี้ฮอดสนามกีฬากลางบ้านแพงแล้วครับ
เห็นว่าไอ้ที่ว่าบอลว่าพายุ
ไหน
เห็นว่า
นี่บอก
เห็นไหม
เห็นแล้ว ปาดปาดปาด พักแค่ อุ้ย
ไปเนี่ย
ขึ้นเป็นแผ่นทันทีเลยบอก
เนี่ย
พ่อก็จอดรถ อันนี้รถแท้
เนี่ย
โอ้พี่น้อง เป็นแผ่นนี่เลยนะ
ไอ้ลูกที่โล่งเนาะมันอยู่โล่งๆ
แม่น บ้านน้องเหนือหมู่สี่
บ้านเราอยู่เนี่ย
พี่น้อง เดินทางเข้าสู่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่มเลยเด้อครับ บรรยากาศตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆครับก็ต้องสี่ห้าโมงแต่ว่าแดดบอกเลยว่า ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม เห็นหลังคาโดมแล้วครับ
เขาจะว่าจะขาย ขายมือไปเห็น เห็นของแถวอะไร
เร็วเลยพอเร็วเลยเร็วเลย เข้าสู่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่เขามีของเขา
ประตู น่าจะใหญ่กว่านี้เนาะ เดี๋ยว ติ้ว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  มาแล้วมาแล้ว
เอาหยังมาอีก
เอาไปเห็นแล้วไป
บ่ได้มีเวลาเฮ็ดให้เด้ออยู่นี่เพราะว่าบอสอยู่
เออไม่ใช่ไม่นี่แล้ว ทำบาปกินเลย
บอสอยู่บอส
นี่หามาให้แล้ว
หาหยังมาคือบ่พากันเอาไปเฮ็ดกินโลด
บ่
ข่อยบ่ได้มีเวลาเฮ็ด
เอาหอยไงเอาหอยมาให้
ได้หอยหยัง
ไปหามาตืมทีเดี
เอาไปเลยไปเลย เออเอาไปเลยเต็มปูดำอ่ะ เอาปลาไปด้วยปลาไปทำไปกินด้วย
กันไปเล่นน้ำ
ไปเลยนะ
เอาไป
หอยอันนี้มันบ่มี
เอาเลย
แหงเบิดเราปลาน่ะนะ เออ ถ้าไปหาเล่นน้ำซื่อๆตัวนี้
เอาดิใครไปหาหอยมาเนี่ย
นี่ของผู้ใด
เนี่ย เขาไปงุ่มใส่มาปะ
คนบูฮาแล้วเนี่ยให้คนบอกว่า
<laughs>
ไปไปกรุงเทพสองมือว่าอันเทสีขาที่นี่ว่า
เอาเลยทำกินเลยเด้อ
สุดสุด ตอนนั้น
รอบนี้ทั้งหลายมือเด้อ
ก็มีหม่องอยู่ไหม
อะไรไหม
รอบนี้ทั้งหลายมือ
เฮ้ยมันสิลายมือซ้ำรอบ
หลายมือมีหม่องอยู่กับใครอยู่เนี่ย
รอบรอบได้เนี่ยที่ยี่สิบหมื่นเนาะพอเนาะ เพราะแต่รอบนั้นมันมันบ่ฮ้อน
แล้ว เมียน
<laughs>
มือแรกอันนี้ป๊าดเดินบอกกวงนี่ต้นบักขามต้นเดียวอยู่กลางเดิน
ว่ามันเกาะใครหัวเราะเนาะ
นอกจากนั้นบ่มีหยังเลย
เกาะใครหัวเราะ ตลาดดีๆ
แล้วกับซุ่ม
ยวนนั่นเด้เขาเฮ็ดไหมนะยวนอันอยุธยา
กับซุ่มนักดนตรีพากันไปลีอยู่ใต้สะพานน้อยๆมาซ้ำฟังคุณเป็นพม่าเด้พม่าเขามาเฝ้าอันเครื่องสูบน้ำสี่หาคนฟังนี่เป็นไทยวะ แต่ว่ามันน้ำมีน้ำขันเครื่องยังพอดีวะเขาสถานการณ์ครับเขาลบพอดีวะ
<laughs>
เด็กบ่ทันพอเข้าเด็กกินลงน้ำใส่กันเรื่อยเลย
เอ๊ะจริงรถเลยดิ ไปหาไม่ได้ไม่มีขาย ตัวสูงมียาอะไร
เอาไปเอากุญแจน้ำมัน
เอ้าพ่อ
เออ
อาจารย์นักดนตรี
รถ ไปบัตรอย่างมันหัว
กุญแจอยู่นะมันมันคำแล้วผู้ใดสิมา รับ
ไม่ตาย
กลับมาแล้วพี่น้อง ไปแล้ว จังไดเฮาพ่อ จังไดเฮา
หาบางแดดไปรู้ลบนะ
หืม
ไหนหาแนวลบเนาะ เขามีเน็ตกัน พวกอะไรตัวตอนแดดร้อนตัวนี้กันไหม โอ้ มาเลย
เล่นวงเนาะ เล่นพื้นไหม
ตันนั่งสูงสูงเลยเลย
อะไรครับพ่อ
ตันนั่งสูงสูงหักสูงเลย
สูงเนาะ <laughs>
แล้วมันเด่นเลย
เล่นเดียวเนาะ
สูงนี่เด่นสง่าเลย
คือช่วงอิหยังก็
ตะกี้วงวันวงสอนสินชัยที่พ่อไปเรียนเนี่ยเล่าปีแรก
สูง
มันเป็นมันมันนิยมเฮ็ดกันจังซี่เนาะ
ครับ
สั่นมือกลองมันอยู่ผู้เดียวเนี่ย
อืม
อยู่ผู้เดียวสั่นนักดนตรีธรรมดาแล้วก็สั่นมือกลองขึ้นเขาลอดใต้ใต้สั่นมือกลองโอ้ยอยู่สั่นซี่พุ่นน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปโอ้เห็นลมมีมีมาอยู่ผู้เดียวอ่ะ
เหงาเลย บรรยากาศโดมตอนบ่ายๆครับเนาะแรงๆ กลับมาแต่หาอยู่หากิน
เนี่ยเปลี่ยนลมพัดเปลี่ยนใส่กองเอาลงทางล่าง
ใช่
คุณน่ะบ้านล่างไปแล้ว
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ที่จะไปเปลี่ยนเสื้อแล้ว แห้งแล้ว
เปลี่ยนข้อมันเด้อ
เปียกจนแห้ง ฮะ
ไม่เปลี่ยนเด้ออาบน้ำเสียเดียวเลย
หืม
ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันไฟไฟตัวนี้
เดี๋ยวเสื้อผ้าเอามาไว้รถกัน
เป็นอย่างนี้อาบน้ำเป็นอย่างนี้เปลี่ยน
เหรียญย่ำใดเฮานี่
เล็กน้อยนี่ละ ยานี่ก็ได้
ปูนละเดินปูนบุ
ตาเสีย
ตาย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับพี่น้องพอกันไปคลิปหน้าเนาะ ก็จะไปหาชาร์จแบตก่อนครับ แบตสิหมดแล้วขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้ำพร้อม นะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อนำกันละกันเด้อครับพี่น้องครับ พอเสื้อผ้าผม เสื้อกันหนาวกับเสื้อลายดอก เสื้อผมเอามาให้หน่อย ละเสื้อลายดอกกับเสื้อกันหนาวสีแดง ละสองอัน ขอบคุณครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันไว้คลิปหน้าครับสวัสดีครับ